สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Ragnarok Online 3 ในคลิปนี้อยู่ในช่วง Pioneer Test รอบแรก จะพามาชมระบบ Remnant Echo กันนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่สำคัญมากในการพัฒนาตัวละคร ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้าน Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองจะเติมผ่านระบบอัตโนมัติในเว็บไซต์ หรือว่าจะเติมผ่านแอดมินใน Facebook หรือว่า Line ก็ได้ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด GGCS เพื่อ support streamer ด้วยนะครับ พามาชมภาพรวมของระบบ Remnant Echo กันก่อนนะครับ ในหน้าต่างนี้เราจะใส่ Echo ได้ทั้งหมด 5 ชิ้น แล้วก็สามารถตั้ง preset Echo ได้ถึง 5 preset เลย Echo แต่ละชิ้นก็จะมีธาตุกำกับไว้นะครับ โดยเมื่อเราสะสมธาตุของ Echo ได้ถึง 3 ธาตุ ก็จะปลดล็อกคุณสมบัติพิเศษของ Echo 1 level นะครับ ซึ่งธาตุของ Echo แต่ละชิ้นจะมีทั้งหมด 4 ธาตุนะครับจำแนกตามสีได้เลยก็คือสีแดง สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองนะครับ อ่านรายละเอียดไปอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวพามาดูของจริงกันดีกว่า เมื่อเรากดบวกเพื่อสวมใส่ Echo เข้าไปนะครับ มันจะมี Echo ขึ้นมาที่ด้านซ้ายให้เราสวมใส่ Echo ที่มีธาตุกำกับไว้ก็คือ Echo ที่มีการอัพเลเวลแล้วนะครับ โดยเมื่อเราอัพเลเวล Echo ทุกๆ5เลเวลเนี่ยมันจะมีการสุ่มธาตุจำนวน1ธาตุนะครับ อาจจะเป็นสีแดง เขียว ฟ้า หรือว่าเหลืองก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตัวเกมจะสุ่มให้ นอกจากนี้ Echo แต่ละอันก็จะมี stat affix ที่แตกต่างกันด้วยนะครับ อย่างนี้เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์60 อันนี้เพิ่มแค่ 40 ส่วนนี้จะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพ 24 นะครับ ดังนั้นนอกจากดูเรื่องธาตุแล้วก็ต้องดู affix ของ Echo ด้วยนะครับว่าตรงสายอาชีพเราไหมเดี๋ยวผมลองอัพเลเวล Echo ให้ดูนะครับ จะเห็นเครื่องหมาย question mark อยู่ทั้งหมด 4 อันนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นการสุ่มธาตุทุกๆ5เลเวลนะครับ ไอเทมหรือวัตถุดิบในการอัพเลเวลก็จะมี Soul Core นะครับที่เป็น tier สีม่วง แล้วก็มี Soul Fragment นะครับที่เป็น tier สีเขียว หรือว่าจะใช้ Echo อันอื่นๆก็ได้นะครับในการเอามากินเพื่ออัปเกรดเลเวลเดี๋ยวผมลองเอา Fragment มากินแล้วก็อัพเลเวลให้ถึง 5 นะครับ ก็จะมีการสุ่มธาตุสุ่ม affix ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เพิ่มค่า status หลักด้วย แต่การอัปเกรด Echo นะครับ เมื่อเรากดอัปเกรดแล้วเนี่ย จะมีติ๊บแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่าถ้าเกิดอัปเกรดไปแล้ว เราจะไม่สามารถขาย Echo นี้ในตลาดกลางได้นะครับ ถ้าเราโอเคก็กดยืนยันได้เลยนะครับ และตัวระบบเกมก็จะมีการสุ่มธาตุมาให้กับ Echo ชิ้นนั้น ซึ่งอัพไป5เลเวลรอบนี้ผมได้ธาตุสีเขียวมา แล้วก็ได้ affix MATK มานะครับ แล้วก็ตัดสินใจอีกทีว่าได้สีเขียวมาต้องใช้ไหม หรือว่าได้ affix MATK มาเนี่ยตรงสายอาชีพเราหรือเปล่านะครับ วิธีเช็คว่าได้ธาตุสีอะไรก็ตามมานี่นะครับ มาเช็คที่หน้า Resonance ในหน้านี้จะมีบอกครบทั้ง 4 ธาตุเลยนะครับ อย่างเช่นตัวของธาตุสีเขียวเนี่ย ถ้าเป็นอาชีพพ่อค้ามันจะเพิ่มพลังโจมตีตามค่า strength ทุกๆ 4 แต้มนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรามีค่า strength 96 หน่วย ก็จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ 24 แต้มนะครับ ธาตุแต่ละสีของแต่ละอาชีพจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของตัวอาชีพพ่อค้า และถ้าเราอัปเกรด Echo จนได้สีเขียวครบ 6 ชิ้น ก็จะได้เลเวล 2 ครบ 9 ชิ้นจะได้เลเวล 3 นะครับ แต่ในช่วงทดสอบคุณสมบัติยังไม่มานะครับ หรือถ้าเกิดเป็นธาตุสีฟ้าของอาชีพพ่อค้านะครับ มันจะเพิ่มค่า Max HP ตามค่าวิทย์ทุกๆวิทย์1แต้มจะเพิ่ม Max HP 10 แต้มนะครับ สมมติว่าเราอัพวิทย์ไป 90 ก็จะเพิ่ม Max HP 900 แต้มนั่นเอง ส่วนธาตุสีเหลืองของอาชีพพ่อค้าเนี่ยคุณสมบัติครบแล้วนะครับ อย่างเช่นเก็บได้ 3 ชิ้นจะปลดเลเวล 1 เพิ่มค่า ATK ตามค่า Strength นะครับ หรือถ้าอัปเกรด Echo จนได้สีเหลืองครบ 6 ชิ้น ก็จะปลดเลเวล 2 นะครับ ซึ่งได้เอฟเฟกต์พิเศษก็คือทำให้สกิล Arm Cannon เนี่ยสามารถสร้าง damage เพิ่มเติมจากฟองอากาศระเบิดได้ และถ้าอัปเกรด Echo จนได้สีเหลืองครบ 9 ชิ้นนะครับ ก็จะปลดที่เลเวล 3 ซึ่งได้เอฟเฟกต์พิเศษก็คือสกิล Arm Cannon เนี่ยจะเพิ่มกระสุนจาก 8 นัดเป็น 12 นัดเลยนะครับ มาดูตัวของธาตุสีแดงของพ่อค้ากันบ้างนะครับ อย่างที่เลเวล1นะครับ เก็บสีแดงครบ 3 ชิ้น ก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามค่า Luck นะครับ แล้วก็เก็บสีแดงครบ 9 ชิ้นจะปลดเลเวล2 ซึ่งทำให้สกิล Vulcan Arm เนี่ยสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้น ถ้าอัปเกรด Echo จนได้สีแดงครบ 9 ชิ้นนะครับ ก็จะปลดที่เลเวล 3 เมื่อใช้สกิล Vulcan Arm มันจะไปกระตุ้นเพิ่ม crit rate ให้กับสกิล Arm Cannon ด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของเอฟเฟกต์ธาตุทั้งหมดของตัวอาชีพพ่อค้า Mechanic นะครับ ถ้าใครเล่นอาชีพอื่นก็ต้องไปดูเอฟเฟกต์ของธาตุอีกทีครับว่าบวกค่าอะไรบ้าง ต่อมานะครับเรามาลองใส่ Echo เพื่อผสมธาตุกันนะครับ โดยผมได้อัพเลเวล Echo ให้เป็นเวล 20 ทั้งหมด 5 ชิ้นครบแล้วนะฮะ สมมติชิ้นนี้นะครับผมใส่ไปจะได้ธาตุสีเหลืองทั้งหมด 3 ชิ้น มันก็จะปลดล็อกเอฟเฟกต์พิเศษของสีเหลืองเลเวล 1 นะครับที่เพิ่มพลังโจมตีตามค่า Strength และ Echo ชิ้นนี้ก็มีสีแดงปนอยู่ด้วยครับผมก็เลยได้สีแดงมาแล้วอีก 1 ชิ้นนะครับ ต่อมานะครับ Echo ชิ้นต่อไปถ้าเกิดเราไม่รู้จะใส่อะไรดีนะครับ เราลองจิ้มดูนะฮะมันจะมีแนะนำบอกอยู่ว่าจะใส่ Echo ชิ้นไหนดี อย่างรอบนี้เขาจะแนะนำให้ใส่แดง 2 ชิ้นนะครับ ผมก็เลยกดสวมใส่เข้าไป เพื่อปลดล็อกเอฟเฟกต์พิเศษของตัวสีแดง 3 ชิ้นนะครับที่เวล 1 จะเพิ่ม ATK ตามค่า Luck นะครับ จากนั้นก็ผมอยากทำสีเหลืองต่อให้เป็น 6 ชิ้นนะครับ เพื่อปลดเลเวล 2 ก็ใส่ Echo ที่มีธาตุสีเหลือง 2 อันนี้เข้าไป ก็จะปลดธาตุสีเหลืองเลเวล 2 แล้วนะครับ ซึ่งได้เอฟเฟกต์มาก็คือสกิล Arm Cannon เนี่ยมันจะทำให้สร้าง damage เพิ่มเติมจากตัวฟองอากาศได้ด้วย จากนั้นจิ้มช่องว่างต่อครับ มันจะแนะนำให้ใส่สีแดง 2 เขียว 1 ฟ้า 1 นะครับจะเห็นว่าตอนนี้ผมปลดที่เป็นสีเขียว 3 ชิ้นด้วย แล้วก็สีแดง 6 ชิ้นด้วยนะฮะ และ Echo ชิ้นสุดท้ายนะครับ ผมมีสีเหลืองอยู่ 4 ชิ้นนะครับ ก็กดใส่เข้าไปนะครับ เพื่อปลดล็อกเอฟเฟกต์ของสีเหลืองครบทั้งหมด 9 ชิ้น มันก็จะปลดล็อกเอฟเฟกต์พิเศษของเลเวล 3 นะครับทำให้สกิล Arm Cannon เนี่ยเพิ่มกระสุนจาก 8 นัดเป็น 12 นัด ซึ่งจากตัวอย่างในหน้าจอนี้ยังไม่ได้ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์ของตัวสีแดงเนี่ยยังไม่ครบ 9 ชิ้นเลย แล้วก็ไอตัวธาตุสีฟ้าที่มันเล็ดลอดมา 1 ชิ้นเนี่ยก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีครับ เพราะไม่ครบ 3 ชิ้น แถมตัวธาตุสีเหลืองเนี่ยก็เกินมา 1 ชิ้นด้วยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์มันใช้แค่ 9 ชิ้นเท่านั้น ดังนั้นเราอาจจะต้องถอด Echo บางอันออกแล้วก็ไปสุ่มอัพเลเวล Echo ชิ้นใหม่ดูครับว่ามันได้ธาตุที่มันตรงสายมากขึ้นไหมนะครับ ถ้าเรารวม Echo ทั้งหมดที่สวมใส่ในหน้ากระดานนะครับจะมีทั้งหมด 5 อัน แต่ละอันจะมีทั้งหมด 4 ธาตุรวมเป็น 20 ธาตุใช่ไหมครับ ดังนั้นในหน้ากระดานนี้เราจะทำ Echo Level 3 ได้ทั้งหมดแค่ 2 อันเท่านั้นนะครับ พอ Level 3 เนี่ยมันใช้ธาตุทั้งหมด 9 อัน 2 อันก็คือ 18 ชิ้นแล้วนะครับ และนอกจากจะดูเรื่องธาตุแล้วนะครับ ก็ต้องดู affix ของ Echo แต่ละอันด้วยนะครับว่ามันตรงสายเราไหม สมมติว่าผมเล่นพ่อค้าที่เป็นสายกายภาพ แต่ได้ Echo มาที่เป็น affix บวกพลังโจมตีเวทแบบนี้มันก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมฮะ ดังนั้นการอัปเกรด Echo นี่นะครับต้องดูเรื่องของการสุ่มธาตุด้วยแล้วก็สุ่ม affix ด้วย และเรื่องสุดท้ายก็คือแหล่งในการหา Echo นะครับ โดยในช่วง Pioneer Test นะครับการหา Echo จะได้จากการลง Dungeon Divine Realm เป็น Dungeon แบบ 10 คนนะครับ จะลง Dungeon 10 คนแบบโหมด normal ก็ได้หรือว่าโหมด hard ก็ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อจบดันไม่ว่าดันไหนก็ตามนี่นะครับ มันจะมีการ drop กล่องที่สุ่ม Echo ด้วย ซึ่ง Echo บางอันที่สุ่ม drop จากกล่องนี้นะครับ มันจะมีการ fix ธาตุให้กับเราด้วย อย่าง Echo ชิ้นแรกนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอัพถึงเลเวล5กับเลเวล10 มันจะ fix ธาตุสีเขียวให้กับเราเลยนะครับ หรืออย่าง Echo อันที่ 2 นี้นะครับ ถ้าเกิดอัพเวล5กับเวล10 ก็จะ fix เป็นธาตุสีน้ำเงินให้กับเราเลยนะฮะ แต่การ drop Echo จากกล่องนี้อย่างที่บอกแหละครับ ก็คือมันจะเป็นการสุ่ม แต่ก็มี Echo บางชิ้นที่เราสามารถ drop จากดันแล้วก็ประมูลได้ด้วยนะฮะ โดยสกุลเงินที่ใช้ในการประมูลก็คือเพชรสีน้ำเงินอันนี้นะครับ โดยเราก็ควรคุยกับคนในทีมนะครับว่าต้องการประมูลชิ้นไหนนะครับ ถ้ามีการตกลงกันก็น่าจะประหยัดเพชรได้มากยิ่งขึ้น ส่วนวิธีการดู Echo ที่มีในตัวหรือว่าการย่อย Echo เนี่ยนะครับ สามารถเปิดกระเป๋าแล้วก็เข้าไปที่แท็บสุดท้ายได้นะฮะ ก็เห็น Echo ที่เราใช้งานอยู่แล้วก็ Echo ที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ ถ้าเราเห็นว่า Echo บางชิ้นมันเป็น fix ธาตุที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยก็สามารถนำไปย่อยกด dismantle ได้เลยนะฮะ การย่อยมันจะเปลี่ยน Echo เป็น Soul Core ครับแล้วก็เอาไปอัปเกรดให้กับ Echo ชิ้นอื่นๆได้ และสุดท้ายวิธีการดู stat ทั้งหมดจาก Echo ที่เราสวมใส่อยู่เนี่ยครับ ก็แค่เข้าไปที่หน้าสวมใส่ Echo แล้วกดที่แท็บ Resonance ก็จะดูได้ว่าเราปลดเอฟเฟกจากธาตุสีไหนบ้าง แล้วก็ดู stat โดยรวมจากการสวมใส่ Echo ได้ครับ โดยการกดที่หน้าแท็บ Effect เข้าทีมนะครับ และนี่ก็เป็นระบบ Remnant Echo ของเกม Ragnarok Online 3 นะครับ ที่ผมนำมาสรุปให้ฟังกันนะฮะ ก็หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ไงก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ